ต่อไปเป็นเรื่อง หนูน้อยอย่าได้หลงทำกรรม เรื่องนี้มีอยู่ว่า เป็นเรื่องของเด็กเลี้ยงโคกลุ่มหนึ่งที่ได้พาโคไปเลี้ยง และเด็กกลุ่มนี้ตามประสาเด็ก ก็ได้ไปพบตัวเหี้ยตัวหนึ่ง จึงพากันไล่มันเข้าไปในที่จอมปลวกแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้หาไม้มาปิดทางเข้าออกเสีย กันไม่ให้มันออก ตั้งใจว่าเมื่อเวลากลับแล้วก็จะเอากิ่งไม้ออกปล่อยเหี้ยไป แล้วในที่สุด ความเป็นเด็กของตนก็ทำให้ลืม เด็กๆได้พาโคไปเลี้ยงอย่างที่อื่น พอวันที่7จึงนึกขึ้นได้ เมื่อกลับมาที่เดิมจึงได้เอากิ่งไม้ออกเสีย เหี้ยนั้นเมื่อออกมาแล้วก็ได้อดอาหารอ่อนเพลียแต่ก็ไม่ถึงตาย ด้วยบาปกรรมในครั้งนี้ ครั้นมาถึงในชาติสุดท้ายนี้ในสมัยของพระพุทธเจ้าของเราเด็กเหล่านั้นก็มาบวชเป็นพระภิกษุตั้งใจจะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ออกเดินทางไปและได้ไปพักอยู่ในถ้ำของวัดแห่งหนึ่ง พอตกตอนกลางคืนก็มีหินกลิ้งมาปิดปากถ้ำเสียใครจะช่วยอย่างไรก็เอาหินก้อนใหญ่นี้ออกไม่ได้ พอครบ7 วันหินก้อนนั้นก็กลิ้งออกไปได้เอง ภิกษุเหล่านั้นได้อดอาหารถึง7 วันได้รับความทุกข์ทรมานมากทั้งนี้ก็เพราะด้วยผลของการขังเหี้ยในครั้งนั้นแต่เพราะไม่ได้ฆ่าเหี้ยปล่อยให้มันมีชีวิตต่อไป ภิกษุเหล่านั้นจึงมีแต่เพียงอดอาหารอยู่ในถ้ำถึง7 วันไม่ถึงกับสิ้นชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เคยทำให้ใครเขาต้องตายเพราะการกระทำของเราโดยเจตนาอยากจะให้เขาตายแล้ว เขาก็จะไม่ต้องรับกรรมในทำนองนั้นคือจะไม่ถูกผู้อื่นฆ่าตายเช่นกัน